ได้ใช้แล้วนะคะ เปาไมเซลล่า 4X ที่ส่งมาให้ชีวิตดีขึ้นมากเลยค่ะ โดยปกตินะคะ เราต้องตื่นเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำงานที่ออฟฟิศ เลิกงานเนี่ยเราก็ต้องรีบกลับมาบ้านมาสอนการบ้านลูก แล้วก็พาลูกเข้านอน ยิ่งถ้าวันไหนเนี่ยจะต้องซักผ้า โอ้โห มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก เพราะมันต้องใช้เวลาวันนั้นแทบไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งวัน ปกติเนี่ยเวลาซักผ้าเนี่ยก็จะชอบซักแบบเร็วๆ ไม่ชอบซักนานๆ ก็จะใช้ปุ่ม Quick Wash ตั้งแต่ได้เปาไมเซลล่า 4X ตัวนี้มาเนี่ยชีวิตดีขึ้นมาก สบายง่ายมากขึ้นมากเลยค่ะ ดียังไงเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่เลยแค่เอาผ้าเข้าเครื่อง ปิดฝา แล้วก็นี่เปาไมเซลล่าแค่ฝาเดียวนะคะ ฝาเล็กๆ เทลงไป ปิดฝา กดสตาร์ท ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเปาไมเซลล่า 4X มากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ชีวิตอย่างเราง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยก็ขอตัวไปทำงานบ้านอื่นๆก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ลองใช้แล้วนะคะ เปาไมเซล่า 4X ด้วยความที่เราเป็นแม่บ้านต้องทำความสะอาดเองทุกอย่าง เวลาเลือกผลิตภัณฑ์อะไรเราต้องอ่านฉลากอย่างละเอียด อย่างตัวเนี้ยเขาก็มีไมเซล่าผสมอยู่ด้วย ซึ่งปกติเราจะเห็นแต่อยู่ในแชมพูยาสระผม แต่อันเนี้ยเขาเอามาผสมอยู่ด้วยเก๋มากๆเลยค่ะ ครั้งแรกที่ได้ลองนะคะ เนี่ยซักผ้าไว้แล้วเราไปดูหนัง ยังไม่ถึงตอนเลยค่ะ กลับมาดูสิเนี่ย ผ้าสะอาดแล้วก็ขาว เราก็มาดูมันไม่มีรอยแบบสะอาดมาก แล้วเรื่องกลิ่นก็คือแบบ หอมมาก ทั้งที่เราใช้แค่นิดเดียวเองค่ะ ขอบคุณเปามากๆเลยนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์เปาไมเซล่า 4X มาให้ใช้ถูกใจมากๆเลยค่ะ
ได้ลองใช้แล้วนะคะ ชอบมากเลยค่ะ เปาไมเซลล่า 4X นะคะ จากที่ใช้เนี่ยค่ะ ก็คือใช้แค่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าซักผ้าได้กองใหญ่มาก แล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบแต่งตัวหลายลุคนะคะ แล้วก็เราเป็นสายแฟร์ด้วย ก็คือลุคเปรี้ยวลุคหวานนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลย ก็คือซักผ้าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนผ้าเนื้อผ้าแบบไหนเนี่ยนะคะ ก็สามารถซักได้หมดเลยค่ะ แต่พอได้เปาไมเซลล่า 4X มาใช้จะบอกว่าสบายมาก เพราะเข้มข้นถึง 4 เท่า ใช้เพียงแค่ 1 ฝาเล็กๆ แบบของขวดเปาไมเซลล่า 4X นี้ จากเดิมที่เคยใช้เยอะมากๆเลยกับการซักผ้าตะกร้าหนึ่ง ก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ขอบคุณเปามากๆเลยนะคะ ที่ส่งเปาไมเซลล่า 4X มาให้ใช้ชอบมากๆเลยค่ะ
ได้ลองใช้เปาไมเซล่า 4X แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าครั้งแรกที่ได้ลองใช้คือประทับใจมาก ซักสะอาดมากที่สำคัญก็คือกลิ่นหอมมาก หอมแบบไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยค่ะ ถ้าถามว่าทำไมถึงประทับใจนะคะ บอกเลยว่าเพราะว่าเฟิร์นเนี่ยทำงานเป็นแอร์โฮสเตสบินไม่ค่อยเป็นเวลา เวลาซักผ้าก็ไม่ค่อยจะมีค่ะ แต่ชุดยูนิฟอร์มเราก็ต้องใส่ทุกวัน และชุดยูนิฟอร์มเนี่ยก็ต้องสะอาดไม่เหม็นอับ ไม่งั้นเราไม่มั่นใจค่ะ เพราะเราต้องใกล้ชิดกับผู้โดยสารตลอดเวลา บางวันกลับมาบ้านดึกๆ ปกติจะต้องใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงในการซักชุดให้สะอาด แต่ว่าตอนนี้ได้เปาไมเซลลา 4X มา แค่เท1ฝากดปุ่ม Quick Wash นั่งเช็คตารางบินจัดกระเป๋ายังไม่ทันเสร็จ ผ้าก็พร้อมตากแล้ว มีเวลานอนเยอะขึ้นแค่นี้ก็เป็นความสุขของอาชีพแอร์โฮสเตสแล้วค่ะ ต้องขอบคุณเปามากๆเลยนะคะ ที่คิดค้นผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ขึ้นมา ตอนนี้ติดใจแล้วไม่เปลี่ยนใจไปจากเปาแน่นอนค่ะ